สวัสดีค่ะ เมธาวีใจประทุม นักวิชาการเวชสถิติ งานเวชสารสนเทศโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ นำเสนอผลงานเรื่อง กระบวนการการพัฒนาการให้รหัสโรค Coding Audit เพื่อเพิ่มประสิทธิผลค่า Adjust RW ในการเบิกค่าชดเชยการรักษาพยาบาลสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้านะคะ หัวข้อนำเสนอนะคะ บทสรุปผู้บริหารค่ะ กระบวนการพัฒนาการตรวจสอบข้อมูลการให้รหัสโรครหัสหัตถการ Coding Audit นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิผลค่า Adjust RW ในการเบิกค่าชดเชยการรักษาพยาบาล โดยการตรวจสอบข้อมูลการสรุปการให้รหัสโรครหัสหัตถการ ให้ครบถ้วนก่อนการยืนยันข้อมูลส่งเบิกนะคะ เพื่อลดข้อผิดพลาดในการให้รหัสโรค และลดขั้นตอนการส่งเบิกทำให้ได้รับเงินชดเชยค่ารักษาพยาบาล ถูกต้องและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ประสิทธิผลของโครงการนะคะ ตัวชี้วัดที่ชี้วัดโครงการมี 4 ตัวด้วยกันก็คือ 1. อัตราการเพิ่มขึ้นของเงินชดเชยค่ารักษาพยาบาล เบสอยู่ที่ 710 ล้านบาทนะคะ Target ก็คือเราต้องการเพิ่มขึ้น 50 ล้านบาทนะคะ ผลลัพธ์นะคะ เราทำได้ 796 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นคิดเป็น 86 ล้านบาทค่ะ ตัวชี้วัดที่ 2 นะคะ อัตราการเพิ่มขึ้นของ Sum Adjust RW ก็คือผลรวมค่าน้ำหนักสัมพัทธ์นะคะ เบสอยู่ที่ 63,042 Adjust RW นะคะ Target ก็คือเราต้องการเพิ่มขึ้น 10% เราทำได้ 71,342 Adjust RW เพิ่มขึ้นคิดเป็น 13.17% นะคะ ตัวชี้วัดที่ 3 ค่ะ อัตราความครบถ้วนของการสรุปเวชระเบียนนะคะ เบสอยู่ที่ 70% ค่ะ Target ก็คือต้องการให้สมบูรณ์เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 90% แต่ว่าเราทำได้อยู่ที่ 87.90% นะคะ ตัวชี้วัดที่ 4 นะคะ อัตราความถูกต้องการให้รหัสโรค เบสอยู่ที่ 98.14% Target เราต้องการให้รหัสโรคถูกต้องครบถ้วนอยู่ที่ 100% นะคะทำได้จริงอยู่ที่ 99.80% ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรนะคะ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติของเรานะคะ มีวิสัยทัศน์คือ เป็นโรงพยาบาล 4.0 มุ่งสู่องค์กรแห่งอนาคตเพื่อประชาชนค่ะ วัฒนธรรมองค์กรนะคะ รปท.รักพัฒนาธรรมาภิบาลค่ะ ค่านิยมองค์กรนะคะ Think Transform ค่ะ การเรียนรู้ความต้องการความคาดหวังของลูกค้าของกระบวนการของเรานะคะ ก็คือลูกค้าของเราก็จะเป็นกลุ่มการเงิน กลุ่มสปสช.นะคะ ที่เราส่งเบิก แล้วก็ ผู้รับบริการโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งความต้องการของลูกค้าก็คืออยากได้ ข้อมูลการให้รหัสโรค ICD-10 ICD-9 ที่ถูกต้องครบถ้วน รวดเร็ว ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการต้องอุทธรณ์แก้ไข ซึ่งเป็นการเพิ่มภาระงานนั่นเองนะคะ สปสช. ก็คือต้องการข้อมูลการให้รหัสโรคที่ดี ไม่ Error ไม่ติด C ดีนี่ดีอุปกรณ์ เวชระเบียนที่มีการบันทึกครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ก็คือจะได้มีการเบิกจ่าย ให้กับโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว ความต้องการของโรงพยาบาลผู้รับบริการนะคะ ต้องการการให้บริการเวชระเบียนที่มีถูกต้องถูกคนสะดวกรวดเร็วโรงพยาบาลต้องการให้สปสช.เบิกจ่ายยุติธรรมและได้รับค่าชดเชยรักษาการพยาบาลตามจริงนะคะ กระบวนการในอดีตนะคะ วิธีการปฏิบัติให้รหัสโรค ในระบบแบบ EMR นะคะ ก็คือจะมีการตรวจสอบลำดับคิวผู้ป่วย เลือกรายการที่จะให้รหัสโรค แล้วก็ตรวจสอบข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับการให้รหัสโรค มีคำวินิจฉัยโรคและหัตถการนะคะ เราจะทำการให้รหัสโดยการคำนวณ DRG ในเวอร์ชัน ที่แพทย์สรุปก่อนเป็นเวอร์ชัน1นะคะ แล้วก็คำนวณ DRG ในเวอร์ชัน2 หลังจากการตรวจสอบข้อมูลว่ามีความครบถ้วนถูกต้องอย่างไรนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันนะคะ เมื่อได้ถูกต้องสมบูรณ์แล้วยืนยันข้อมูลการให้รหัสโรค และทางงานการเงินก็จะส่งเบิกไปที่ กลุ่มกองทุน 3 กองทุนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการติด C ก็จะ มีข้อมูล Error นะคะ ก็จะส่งกลับมาให้ทาง coder นะคะ ให้แก้ไขข้อมูลแล้วก็ส่งกลับ ไปเบิกข้อมูลใหม่ค่ะ กระบวนการและวิธีปฏิบัติที่เราได้ปรับปรุงใหม่นะคะ ก็คือ เราจะเพิ่มตรงส่วนนี้ค่ะ หลังจากการ ทำการให้รหัสโรคนะคะ จะเพิ่มกระบวนการ Coding Audit ก็คือการตรวจสอบ การสรุปโรค และก็การตรวจสอบการให้รหัสโรคตามหลักการของ SACA นะคะ แล้วก็มีการสร้างคู่มือเพื่อตรวจสอบ ความถูกต้องตรงนี้โดยเฉพาะตาม MDC ของการให้รหัสนะคะ DRG ค่ะ กระบวนการที่ปรับปรุงใหม่นะคะ ก็จะเป็น อีกด้านหนึ่งก็คือ มีการ KM ร่วมกับแพทย์แต่ละสาขาค่ะ มีการประชุมกัน ในแต่ละเดือนนะคะ เพิ่มสาขามากขึ้น เดิมมีอายุรกรรม ศัลยกรรม และก็กุมาร ก็จะเพิ่มในส่วนของ ENT ออโถตา เพิ่มมากขึ้นนะคะ การวัดผลนะคะ การวัดผลและวิเคราะห์คุณภาพของผลงานและประโยชน์ที่ได้รับนะคะ อัตราการเพิ่มขึ้นของเงินชดเชยค่ารักษาพยาบาล ตามที่กล่าวไว้แล้วข้างต้นนะคะ อันนี้เป็นกราฟแสดงผลให้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ 4 ตัวชี้วัดด้วยกัน ปัญหาและอุปสรรคแนวทางในการแก้ไขนะคะ ก็คือสาเหตุต้นตอของการให้รหัสโรคที่ผิดพลาดหรือว่าที่เรียกว่ารหัสโรคติด C นะคะ ส่วนมากที่เราเจอก็จะเป็นรหัสโรคที่ไม่สอดคล้องกับอุปกรณ์ อันนี้ก็จะมียอดสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็มีการเบิกอุปกรณ์ แต่ว่าไม่มีรหัสโรคไป อีกข้อหนึ่งก็คือมีการเบิกค่ารักษา อันนี้ในส่วนของโควิดเนาะ แต่ว่าไม่มีรหัส ซึ่งในส่วนนี้นะคะ การติด C ของเราจะเห็นว่าจากปี 2562 มีจำนวนเยอะกว่าทุกปีนะคะ พอปี 63 ก็มีอัตราลดลง ปี 64 ลดลง 65 ก็มีอัตราการลดลง เพราะว่าเรามีกระบวนการตรวจสอบ เพื่อลดข้อมูลการติด C มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการจะมี Coder Auditor นะคะ คอยตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ coder ทุกท่านเนี่ยก็จะเรียนรู้เรื่องของการตรวจสอบของ Auditor เช่นกัน ซึ่งเราจะมีการแยกแนวทางการตรวจสอบออกเป็นตามรหัส ICD-10 ตามรหัส ICD-9 แล้วก็ตามการจัดกลุ่ม DRG แล้วก็จะเป็นสร้างคู่มือตรวจสอบเป็นรายกลุ่มโรค ตรวจสอบความถูกต้อง การสรุปการให้รหัสโรค แล้วก็การจัดกลุ่มของ DRG ในกลุ่มนั้น ทบทวนเป็นรายกลุ่มหัตถการไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมนะคะ โปรแกรมการให้รหัสโรคเนี่ย ในส่วนของทางโรงพยาบาลของเราจะใช้ของระบบ eFIT นะคะ ในการส่งเบิกค่ะ ก็จะสร้างตัวช่วยดักจับข้อมูลที่ Error นี้นะคะ ร่วมกับโปรแกรมเมอร์นะคะ ว่าอย่างอุปกรณ์ตัวนี้ มีการเบิกอุปกรณ์ รหัสนี้เรามี ICD-9 กลุ่มนี้แล้วหรือยัง เพื่อลดการติด C ในจุดนี้นะคะ และกรณีที่เราเจอการติด C error ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเอามาสร้าง เพิ่มเข้าไปนะคะ เป็นการดักจับ ข้อมูลก่อนส่งข้อมูลเบิกค่ะ ความท้าทายต่อไปนะคะก็คือสร้างเป็น AI Coder ค่ะ เรามีโปรเจกต์ ICD-10 ร่วมกับบริษัทบอร์ดน้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือเริ่มพัฒนาในส่วนของ OPD ก็คือจะ สร้างในการ สร้างกลุ่มวินิจฉัย ที่พบบ่อยนะคะ แล้วก็ ICD ที่เราให้รหัสค่ะ เพื่อให้ AI ได้มาเรียนรู้ในการให้รหัส ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการพัฒนาโปรแกรมนะคะ ปัจจัยแห่งความสำเร็จและความยั่งยืนนะคะ เราใช้OKR มาช่วยในการบริหารงานนะคะ โดยการจัดตั้ง Spec Model ในการบริหารงานเป็น 4 ส่วนด้วยกันก็คือ มีการ ใช้ กระบวนการปรับปรุงกระบวนการนะคะ ในส่วนของ Process ค่ะ แล้วก็ มีการวัดผลลัพธ์ Efficiency นะคะ ในการวัดประสิทธิผลของโครงการนะคะ มี Clinical Quality ค่ะ วัดผลแล้วก็ในส่วนของ Safety ค่ะ แล้วก็มีการใช้กระบวนการ 3P นะคะ ในการพัฒนางานเพื่อให้ประสบผลสำเร็จค่ะ ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ ของเราก็คือตั้งเป้าว่าจะเป็นใช้ระบบ EMR นะคะ กระบวนการพัฒนาการทบทวนความสมบูรณ์เวชระเบียนให้ ในการให้รหัสโรคอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มีการใช้ EMR full เต็มระบบนะคะ ทุกพื้นที่ค่ะ แล้วก็ process นะคะ พัฒนาการให้รหัสโรค ICD-10 เป็น Digital Platform มี e-learning Handbook ในการให้รหัสโรครหัสหัตถการค่ะ มีการ Data Analysis Coding ICD-10 ICD-9 นะคะPerformance ที่เราวัดก็คืออนาคตก็คือ มี AI Coder ในการให้รหัสโรคค่ะ มุ่งสู่องค์กรแห่งอนาคตนะคะ เป็น Digital Hospital ค่ะ เอกสารอ้างอิง จะเป็นกลุ่มหนังสือ ICD-10 ICD-9 และก็มาตรฐานการให้รหัสโรค Standard Coding Guideline นะคะ คู่มือการตรวจสอบการเบิกจ่าย แนวทางการเบิกจ่ายในปี 2562 ค่ะ แล้วก็คู่มือการ จัดกลุ่ม DRG นะคะ กลุ่มวินิจฉัยโรคร่วมไทย และน้ำหนักสัมพัทธ์ค่ะ เวอร์ชัน 5 แล้วก็เวอร์ชัน6 นะคะ ในส่วนของสิทธิ์บัตรทองก็จะใช้เวอร์ชัน5 ค่ะ สิทธิ์กรมบัญชีกลางอื่นๆ จะเป็นเวอร์ชัน6 ค่ะ ขอบคุณค่ะ